างเป้งครับท่าน
กูว่าไม่ใช่สามมุกแล้วลักษณะนี้น่าจะฝังมุกมาเยอะ
สวยมาก
นางโกงครั้งแรกรับขวานเลย
รับขวานนะ ลิเกผมมีทั้งร้องทั้งรำครับผม
ลองผมขวานนั่นหน่อย ดูความหนังเหนียวของนางโกง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยลิเกกูเฮ้ย
เฮ้ ยเดี๋ยว
มึงบ้าเนี่ยแม่เดียวจอดเลยฮะ
ไหนบอกหนังเหนียวไง ของปลอมไม่ใช่นั่นน่ะ ฮะ
เล่นไหวไหมเนี่ยเล่นไหวไหมเนี่ย ไหวนะไหวนะเอาเล่นก่อนเล่นก่อน
พี่เฉลยเว้ย
ลิเกมึงอยากไปกระท่อมไหมเนี่ย นี่กูยังพูดให้เป็นกระท่อมนะ
เป็นบุคลิกเป็นบุคลิก เป็นบุคลิกของ นางร้าย
ทำไมไม่ไอ้นี่ กูเผลอเนี่ยมันจะงับคอกูปะเนี่ย
ลิเกคน มันคือเป็นสัตว์ประหลาดเนี่ยนะ
เดี๋ยวฟังเสียงซะหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย ร้องก่อนที่ลูก นี่เกินไม่นั่งก่อน
อีวิตออกมา ไอ้อะดู กูร้องก่อนดูดีว่าดู
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวมึงออกมาเดี๋ยวกูอ่านให้
อะไรฮะ
ลิเกแล้วมึงอ่ะ
เอา
ลิเกฝรั่งไงเนี่ย
ไม่ใช่ลิเกฝรั่งผมลืมบอกพี่ไปไอ้เนี่ยรูปร่างมันสวยมันลำดีแต่มันเสียอย่างเดียวลิ้นไก่มันสั้น
ลิ้นไก่มันสั้นแล้วใครจะฟังมันรู้เรื่องเรา
เอางี้เดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวผมแปลให้ฟัง
อ๋อต้องแปล
ใช่ฮะ
แล้วไม่ต้องร้องเลยพูดเลย
ลิเก
ไม่เอาไอ้โอนเนี่ย ไม่เอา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 
แล้วขยันพูดซะด้วยนะอีเวน
เอาเนี่ยไอ้ต้นไอ้
มึงก็ฟังมารู้เรื่องไม่ต้อง
แปล
ได้เดี๋ยวแปลให้ฮะ
จัดให้อดๆเลย จัดให้มึงเลยเอาพ่อเอ้ย พี่มิ โอ้อาบอย
ชีวิตหัวพับ
อาเจ็บปักมือก็ปก
ที่มานอนหลับอยู่ที่นี่
ที่บ้านนอนในพวนใบ
แต่มานอนแล้วเจอผี
ไม่บอกไง อีเขียว
มาอยู่ที่นี่ตาเขียวๆ
อ๋อ
ที่มึงไง ไงโบ
ไม่รู้หงแกผี
ตายพวกนี้ไก่ตั้นมึงก็แพ้
พากูเริ่มเลยเฮีย
เอ๊ะเป็นไงเออเอ๊
โอ้ยชอบลิเกตัวนี้มากเลย เล่นซะเสียหน้าไปแล้วกู
หนูเองเอาแอกคือว่าเอาอ่ะมุก ไอ้นี่หนูเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
หนูเปลี่ยน
ไม่ได้ชื่อสามมุกแล้ว
ไม่อื้อไม่เอา
ชื่ออะไรลูก
หนูอื้อแอมบาลีไฮ
แหลมบาลีไฮ
อ๋อ
นะเบล
ขอบคุณค่ะ
อ่ะรับไปเลย โอ้แม่เอลดีมึงอีกเบล
อ๋อเขาบอกไอ้เบลเป็นคนกลัวผี
โอ้กู เอออีออกอีออก เอ้ยอีออก เอาเว้ยเอาเว้ยแม่ เออ ให้มาแล้วก็ให้เออ โอเคเอาเว้ยแม่ อ่ะ ได้แล้วแม่
เฮ้ย เขาให้แหละเขายอม
คุณแม่นั่งอยู่ตรงอ้ามเมนพอดีเลยคุณแม่ระวังอีออกนะ
ระวังผีหลอก
อีออกอีออกแม่ โอ้ย
ต่อ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นนะ
อักแม่
รักแม่
แอมมาอีไอ
แหลมอีไฮ
งอบัว
ฮะ
งอบัว
มานั่งรอผัว
ผัวชื่อเวฟออง
ฮะ
ยังไม่มาเลยงอบัวมาแล้วเนี่ยผัวไปไหน
มานั่งรอผัวนานแล้วผัวยังไม่มาเลย
เป็นเมียน้อยใช่ไหม
จะเรียกร้องอะไรเป็นเมียน้อยอ่ะ
ไม่ชอบเลย
เรียกร้องทำไม
ไม่
เป็นเมียน้อยเขาอ่ะ
เขา
เอาไว้หลายวัน
มีเมียแล้วอ่ะ
ดูสิ
สันดาน
ชื่อไปหมดเลยดูหน้าสิ
เลว
แล้วเอาไว้หลายวัน
พี่บอกมาแล้ว
แค่ทองมาแล้ว
หน้าโอ้โห
คนเอียงเองกุยมันเองอมอี
รูปร่างมันน่าหลงไหลตรงไหนเนี่ยอีสามมุก
เราสามมุก สวยที่สุดเลย จะขยับซ้ายขวามันก็บาดใจ เอาใจซื่อต่อกันไม่มีวันอะไรออกได้
ลิเกเตะตะกร้อแล้ว
ที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่ เพราะเธอคนนี้ฉันที่รักมันอย่าลืมวันสว่างสว่าง
ออกไม่มีอันหนึ่งอันทำไม
เอาค้างเลยเฮ้ย
แม่งเอ้ยเครื่องบินเอาไปแล้ว
โอ้
เอ๊ะ
ติดอยู่ที่นี่จ้ะ
อันนี้ลูกกบ
รอพี่นานหรือเปล่าจ๊ะ
เอาพี่อ่านมากเลย
สวยที่สุดเลยวันนี้พี่จะพาไปสาใดนะจ๊ะ
ไม่มึงพูดเลย อร่อยมากเนี่ยพี่นี่ตาเลยอ่ะ
พอดีว่าพี่ติดธุระนิดหน่อยอะจ๊ะ
มาแล้ว
น้องเขาสามมุก
จัดการเลยลูก
พี่เทสอง
อุ้ย
เกมออกมาแบบนี้ พี่หนีเป็นไง
ถามมาได้เป็นใคร มึงดูสิท้องใหญ่ขนาดเนี้ย กูเป็นแม่เขามั้ง
มึงยังไง
อ้าว
น้องมน มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เอาข้าวหลามมาให้กินนะ
พี่ยังไม่หิวพี่บอกให้เอามาให้พรุ่งนี้ไง
ถ้าเกิดไม่เอามาก็ไม่รู้สิคะว่าอยู่กับ
พี่เต๋า
อีแหลมมาริฮอยอะไรนะ
เริ่มแล้วมัน หลง
ขอบคุณค่ะ
แม่คนนี้เขาชอบมึงเขาคุยกับมึงเลยเดียว จอบเอี้ยอะไรจะยวงกูไปดูกระจา
มันถูกกฎหมายแล้ว
ไม่ดูด
โอ้ย
นี่ผัวเขาเป็นตำรวจเหรอ หยอกหยอกแม่
ท่านผู้ชม
เอ๊ะไม่เอาแล้ว
ไม่มีอะไรจ้ะน้องมนกลับไปก่อนได้ไหม
เนี่ย นี่
ไม่ได้
อีหยุดนี่นะอีหนองไหน
มีเรื่องแน่ๆเลย
กูชื่อหนองมน
อีหมองหนองมน ผู้ชายคนเนี้ยพี่มองอ่ะ เฮ้ยกูพูดมึงดีเว้ยเอ๊ะออกอ่ะเพื่อกูก่อนเลยยังไงไม่เหมือนกู ไม่เหมือนรักมึง มึง
อย่าไปฟังเขา พี่ขอร้องอย่าไปฟังเขาเลย
ก็ฟังไม่รู้เรื่อง มึงพูดอะไรมึง
กูขอยื่นคำขาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพี่เอฟอองต้องเป็นสมบัติของกูคนเดียว
อ๋อ ได้
อย่ามีเรื่องกันเลยจ้ะ
อย่ายอมนะลูกอย่ายอมสู้กันเลยลูก
จะร้องด่าให้แสบเลยอีแหลมบริหอย
อาย
กูจะเอาให้หนักมึงอะ อ๋อ อ๋อ
อย่าไปยอมนะลูก
เออด่าแบบนี้แหละ
ตามมาเลยพวกน้อยเนี่ย
อ๋อ
อย่าเป็นไทยเก๊กเลย
มัน
พี่ขอร้องอ่ะ
ไม่มีกูแอมไม่ให้ โอ้ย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 จัดวะ
ไม่ได้แหล่เหรอ
ไอ้กูแอมไม่อายมึงจะองอายด้วย อุ้ยวันนี้ต้องตาย
มันดึงหัวหนู
ตายเป็นที่
สู้เลยลูกสู้มันตบมันลูกตบมัน
เฮ้ยกูไม่ควายนะ
เฮ้ยไม่ก็ห่วงมากูเว้ย
กูนี่ที่
เฮ้ยไอ้เก๊กแหวนกูเก๊ก
กูนี่เว้ย
กูไอ้บางเป้งก็บางเป้ง
กูก็บางเป้ง
กูไม่ดีไอ้
กูนี่
ไม่เอาไม่โว
ไม่บอกอะไร ไอ้สัส ไอ้ลิเกตีกันเราดูลิเกกันแล้ว
เดี๋ยวไม่เกี่ยว เฮ้ย